ถ่ายดิครับถ่าย
คุณถ่ายผมแล้วถ้าคุณถ่ายทำไมอ่ะ
เอาเมื่อกี้คุณตะคอกเสร็จ
โอเคเอาเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กันค่อยคุยกันครับไม่เล่น
ทางหลวงผมไปจับไปครับผมก็ร่วมกับทางหลวง
ก็ไม่เป็นไร
ไม่คือนายก็จะว่าก็
เราก็ไม่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ว่ากัน
อย่างมากแล้วก็
ครับผมไม่ได้กลั่นแกล้งครับผมเป่าได้เกิน
คุยกันหน่อย เออ
เคถ่ายไว้เลย
เนี่ยแล้วคุณถ่ายเราทำไมคุณบอก ผมเลยข้าราชการระดับสูงแล้วคุณมาถ่ายผมทำไม คุณไม่ให้เกียรติผมเลย
ที่เป็นข้าราชการระดับสูงนะสมควรเป็นตัวอย่างที่ดี
ไม่ผมไม่ให้เกียรติผมเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หยุดหยุดหยุด
พอแล้วพอ
ไม่ใช่
หยุดหยุด
เมื่อกี้คุณมาคุมผมเลย
หยุด
ไม่
คุณเป็นข้าราชการระดับสูงต้องเป็นตัวอย่างที่ดีไม่ใช่ทำตัวแบบนี้
ไม่ ไม่คุณไม่ให้เกียรติเราเลย
ไม่ผมก็ถ่ายเหมือนกันผมอ่านเหมือนกันโอเคนะ
เมื่อ
จบนะ
กี้ขับรถมาใช่ไหมครับ ขออนุญาตเช็ด
คุณจับไปสิแต่คุณไม่ให้เกียรติเราเลยใครจะตำรวจเนี่ย
ไม่ ผม ยัง
เดี๋ยว
กับฝ่ายปกครองมันต้องคุยกัน พี่ครับขอโทษครับมันผิด
โอ้ ยคนเรามันจะเกินไปมัน
ขอโทษครับอย่างนั้นอย่างนี้
ขออนุญาตเช็ดแอลกอฮอล์กันครับ
เทศกาล
ไม่ผมยังไม่ผมขับรถให้นาย
ไม่ต้อง เอ้ยคุณเป็นใคร
ไม่ผมขับรถให้นาย
อย่านะ
อย่าไป
ทำไมครับ
ไม่คุณจะมาอะไรโทรศัพท์
ไม่ ผม
เอา
เขา
ขับรถให้นาย
ผมไม่ได้โทรศัพท์ผมจะ เช็ด
ทำไม
เท่ไร
จะเทสผมทำไม
แอลกอฮอล์
เท่ไร
โอ้
ทำไมล่ะครับ
เอาคุณถ่ายได้แล้วลูก
เดี๋ยวมันจะลงโซเชียล
โอเค
น้อง
มันอันตรายถ้าลงโซเชียลอันตรายนะ
พอครับ
ไม่ใช่
ไม่พอครับผม
ตำรวจกับปกครอง
ก็อ่านเหมือนกันเนี่ยเอา
อันนี้นี่ใครผิดใครถูก
เฮ้ยอย่ามาจับกู
ก็ไม่รู้
พี่เนี่ยมาตีเขาผมนะ
ถ้าลงโซเชียลเนี่ยหนักเลยนะ
พอ
ผมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายคุณ
ไม่เดี๋ยวผมไปทาง
ได้สิแจ้งสิ
ก็ได้นะ
รถป้า
แจ้งเอา
นายมา
ไปกูจะไปแจ้งกูจะถามเนี่ย
นายไปพอผมกลับ
ไม่เราอยู่ด้วยกัน
โอเค เดี๋ยวผมจะไปเจอทางนู้นเดี๋ยวผมจะไปเจอทางนู้น
ภูธรจังหวัดน่าน
โอเคเนาะ เดี๋ยวผมไปเจอทางนู้น โอเคนะครับ
อยากได้เจอกันนะ
โอเคไหม
แล้วจะรู้เลย
โอเคเนาะโอเคเนาะท่าน
สายเลือด
สายเลือดเลย
นักปกครองกับป่าไทยกับสายตำรวจนี่อย่าคิดมาก ถ้าอะไรพึ่งพากันได้ก็พึ่งพากัน แต่นี่ก็บอกว่าน้องนุ่งมันถ้ามันไปงานบุญงานอะไรก็ขอความเมตตาแต่ว่าทางหลวงมาก็โอเค
เขาไม่ได้แบบเกเรนะเหมือนนายพวกเรา
คือทางหลวงเขาไม่ยอม
เขาผมพวกผมไม่ได้จับคือทางหลวงจับ
คือทางหลวงเขาจับ
เอาไว้ผมจะไปแก้ทางหลวงทีนี้ก็โอเคเนาะก็จะผม
ไปเคลียร์นู่น
คือผมบูรณาการกันครับเห็นใจพวกผมด้วยผมตากแดดทั้งวันบางคนก็ไปดื่มเหล้าอะไรมา
จะไปคุยกับนายไป เอาโอเค
ผมก็ปั๊มๆให้คนทั่วไปได้เห็นให้ประชาชนได้เห็นสถิติต้องลด 5% ผมไม่รู้จะทำยังไง
ผม ไม่อยากพูดเลยวะ
ครับไม่มีใครอยากพูดเอาโอเคแล้วเลิกครับ
เอาโอเค เนาะครับเนาะโอเคเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวผมไปเคลียร์กับ
โอเค
ถ้าไม่เมตตากันเนี่ยถ้ามันไอ้พวกนี้ไม่
โอเคครับท่าน
มันเป็น
เดี๋ยวมึงฟังกูถ้าไอ้เวรนั้นมันชั่ว
ไม่ใช่
มันเป็นเด็กที่มันเกเรเข้าใจไหม
ก็คือถ้าเป็นเฉพาะสภ.เมืองเนี่ย
แต่ถ้าเราไม่พึ่งกัน
ที่ ถ่ายได้แต่ว่าทางหลวงเขามาร่วม
เฮ้ย ครูพิทักษ์
เขา
มึงไปขอปืนให้เพื่อนมึงไปหากูไหม
อย่างว่า
จ้าสิบเอก ไปขอกูไหม
ขอโทษครับ
กูทำไมอนุญาต
การเปิดอาเทียบลงโซเชียลนี่ตายเลย
นี่พูดจากหัวใจไม่ต้องอนุญาตนะ ถ้ามึงขอเอ้ยมึงทำเนี่ยกูจะเล่นมึงพรบ.